ช่วงที่แล้วเราได้หมุนตู้ GachaGacha เลือกเมืองออกมาเป็นเมืองยามากาตะประเทศญี่ปุ่น ดินแดนที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบอร่อยๆขึ้นชื่อมากมาย และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาลุ้นกันแล้วครับว่า ลูกกระชาสีแดงจะซ่อนวัตถุดิบอะไรเอาไว้ไปดูกัน
เอาละครับทุกคนครับกลับเข้าสู่รายการกาชากาชาท้าอร่อยซีซั่น 2ช่วงที่แล้วทุกคนครับเรามีโอกาสได้หมุนตู้
กาชากาชาท้าอร่อยซีซั่น 2
GachaGacha ของเราแล้วนะฮะได้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมจากเมืองยามากาตะมาแต่เรายังไม่รู้ว่าลูก GachaGacha สีแดงที่เราเลือกมาเนี่ยวัตถุดิบจะเป็นอะไรนะฮะช่วงนี้ไปชมVTRดีกว่าครับ
ค่ะ
ครั้งนี้ขอแนะนำเนื้อวากิวของจังหวัดยามากาตะทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เนื้อวากิวเป็นอาหารญี่ปุ่นยอดนิยม และกำลังเป็นที่สนใจระดับโลก จังหวัดยามากาตะเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตเนื้อวากิวชั้นนำของญี่ปุ่น ด้วยอุณหภูมิที่แตกต่างกันมาก ทั้งความร้อนในฤดูร้อนกับความหนาวในฤดูหนาว และอากาศร้อนเย็นในเวลากลางวันกับกลางคืนทำให้วัวค่อยๆเติบโต เป็นวัวที่มีลายไขมันสวยละเอียดคุณภาพเยี่ยม ที่ที่เราจะสามารถเพลิดเพลินกับเนื้อวัวจากยามากาตะนั่นก็คือร้านยามากาตะยามะ ตั้งอยู่ที่ย่านซึคิชิมะโตเกียว สามารถลิ้มลองได้ทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มที่ทำมาจากวัตถุดิบตามฤดูกาลจากยามากาตะ โดยเน้นที่เนื้อวัวยามากาตะย่างได้ที่ร้านนี้ เมื่อถามพนักงานในร้านถึงเสน่ห์ของวัวยามากาตะก็บอกว่า
山形牛は自然の中で育っているので、赤身が柔らかくて旨味が強いのが特徴です。サシが細かく入っていて甘みがあるので、後味もさっぱりしていて何枚でも食べることができます。
และนี่ก็คือเนื้อวัวยามากาตะที่สามารถลิ้มลองได้ เป็นเมนูที่รวมเนื้อทั้ง 7 ส่วนตั้งแต่เนื้อที่ไม่ติดมันจนไปถึงส่วนที่หายากสุดหรูที่มีลายเนื้อสวยงาม และชื่อเมนูนี้ก็คือ รวมสุดยอดเนื้อวัวยามากาตะของญี่ปุ่น มีทั้งเนื้อสันนอกหรือเซอร์ลอยที่มีลายไขมันแน่นๆ เนื้อส่วนที่มีเอ็นในส่วนต้นขาด้านหน้า เนื้อสันในส่วนที่ไม่ติดมัน และเนื้อไม่ติดมันในส่วนเนื้อโคนขา นอกจากนี้ยังมีเนื้อส่วนกลางของเนื้อสันในหรือชาโตบริยอง ซึ่งเป็นเนื้อส่วนที่หายากและมีคุณภาพดีเป็นพิเศษ และเป็นส่วนที่มีน้อยมากในวัวหนึ่งตัว สามารถลิ้มลองเนื้อวัวยามากาตะส่วนต่างๆได้จากเมนูนี้รวม 1 กิโลกรัม เราจะนำเนื้อเหล่านี้มาย่างบนตะแกรงแล้วทานแบบสไตล์ยากินิคุ เนื้อส่วนกล้ามเนื้อกระบังลมด้านในเป็นส่วนที่ลายไขมันน้อยทำให้เพิ่มความอร่อยของเนื้อได้เป็นเท่าตัวและกินได้หลายชิ้น เนื้อส่วนกลางของเนื้อสันในหรือชาโตบิยองซึ่งเป็นส่วนที่พรีเมียมสุดๆและค่อนข้างหนาก็จะนำมาย่างทั้งชิ้นแล้วค่อยหั่นออกมาเป็นชิ้นขนาดพอดีคำความนุ่มละลายในปากและอูมามิที่ได้จากเนื้อคุณภาพดีทำให้ได้สัมผัสประสบการณ์การรับประทานที่สุดยอด นอกจากนั้นก็ยังมีอาหารที่ใช้เนื้อยามากาตะทำแบบนี้ด้วย เป็นเมนูที่ใช้เนื้อวัวสดห่อข้าวและ top ด้วยไข่ปลาแซลมอนเปรียบเหมือนเรือรบเนื้อวัวโปะไปด้วยไข่ปลาแซลมอนลายไขมันของเนื้อวัวกับรสเค็มนิดๆของไข่ปลาแซลมอนเข้ากันได้ดีมากๆครับเป็นเมนูอร่อยที่สามารถเพลิดเพลินได้ทั้งความนุ่มของเนื้อและความกรุบของไข่ปลาแซลมอนภายในคำเดียว
สวัสดีค่ะ山形の和牛とっても美味しいので皆さん楽しく料理してくださいね。ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน่ารักเลยพูดภาษาไทยด้วยอาริกาโตโกไซมัสนะเราก็ต้องพูดภาษาญี่ปุ่น
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาถ่ายมาเฉพาะให้รายการเราโดยเฉพาะเลย
ถูกต้องเลย
แต่ว่าข้างหน้าพี่บอย
ดูดิเนื้อจากยามากาตะคุณ
ความลายความมันแทรก
เนื้อวากิวอันนี้เขาเรียกว่าส่วนไหนฮะ
น่าจะเป็นลิปอายมาก
ริบอายเพราะว่ามันมีทั้งมันมีทั้งเนื้อเนาะส่วนมันน่าจะเยอะมากๆด้วยความพิเศษของเนื้อชนิดนี้นี่เป็นยังไงคะเชฟประมูล
มันจะไม่ค่อยได้กินง่ายๆอันนี้เรารู้เพราะเขาอายไงเขาเลยหลบ
หลบไปข้างหลังเวทีเลยไหม ยังไงความพิเศษของเขาลิปอายเนี่ย
คือตัวเนื้อเนี่ยเป็นลายหินอ่อนนะครับ
ค่ะเป็น marble
มันแทรกนะครับ
แต่ว่าวันนี้เมนูที่เชฟคำมูลทำให้เรารับประทานเนี่ยเหมือนกับเมนูที่ดูใน VTR เลยอันนี้คือเมนูชื่อว่าอะไรคะเชฟคำมูล
อันนี้เรียกว่ากึงกังซูชินะครับกึงกังนี่แปลว่ารูปของเรือรบนะครับก็ตั้งใจปั้นให้มันเป็นลักษณะของเรืออะไรอย่างนี้
เป็นเรือไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลย
เห็นเนื้อดีๆไม่ได้เลยเฟิร์นอ่ะ
ก่อนจะรับประทานรบกวนต้องมีแตะซอสนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีวาซาบิที่แยกไว้ให้นะครับ
คำที่สองแตะซอสด้วย
เมื่อกี้ไม่ได้แตะซอสค่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมชวนกินกะเพราไม่กินผมรู้ละเขาจะมากินในรายการ เอากะเพราหมูกรอบไหมไม่เอาพี่
แต่ว่าเฟิร์นไม่ได้กินคนเดียว เพราะว่า
ไปอยู่ที่หน้าทั้งสองคนแล้วนะฮะ ให้น้องบอสกับน้องปีเตอร์ได้ลองชิมนะฮะ ชื่อเมนูว่า
วากิวกึ่งกังซูชิ
อ๋อนึกว่าพูดไม่เหมือนเดิม
กินได้ยังจะป้อนแล้วนะ
เอาเลย
ผมไม่มีปัญหากับทางกรรมการแน่
ไม่มีครับไม่มี
อ้
าปากดีๆลูก
เชฟส้มน่ะเขาป้อนผมด้วยนะ
ผมป้อนตัวเองก็ได้
วันนี้เป็นศึกคู่จิ้นนะฮะระหว่าง2ทีมระหว่างน้องบอสกับน้องเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เพลินเลยแล้วเราเนี่ย
2ชิ้นขอ2ชิ้น
ระหว่างที่เขา insert พวกเขาเอง
จิ้มน้ำจิ้มนะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่บอสถามพี่บอสก่อนรสชาติ
อร่อยครับแต่ว่าปกติผมไม่ค่อยได้ใส่วาซาบิตอนนี้ใส่ไปแล้วอร่อย
ปกติกินเนื้อดิบไหมจริงๆแล้วนี่มันมีความเป็น rare เหมือนกันเนาะ
ก็จะ burn หน่อยๆ
burn ไฟเฉยๆ
เพื่อให้กลิ่นเขาออก
อร่อยใช่ไหม
ตัวเนื้อเป็นไงตัวเนื้อ
นุ่มครับมีความนุ่ม
ปีเตอร์ครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ
ละลายในปากมากเลยครับผม
สุดยอดเนาะ
ไม่ต้องเคี้ยวเลย
คิดว่าเราจะเอาอยู่ไหมวัตถุดิบพรีเมียมขนาดนี้เราจะทำออกมาให้อร่อยได้ไหมปีเตอร์
ผมว่าได้อยู่นะครับเพราะว่าเรามีเชฟสุดฝีมือ
เราต้องบอกว่าได้อยู่ไม่ได้
ได้อยู่แปลว่าอะไรเชฟได้อยู่แปลว่าอะไร
แปลว่าได้แหละได้แหละ ก็ส่วนตัวแล้วปีเตอร์รู้สึกว่า มั่นใจ 100% อยู่แล้วครับเพราะว่าเชฟเนี่ยเขาเก่งทางด้านเรื่องของอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วก็เลยไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงครับ
วันนี้นะคะทั้งสองคนเนี่ยได้รับไปแล้ววัตถุดิบพรีเมียมก็คือ
เนื้อวากิวจากยามากาตะ
โอ้โหวันนี้อยากจะชิมแล้วนะว่าทั้งสองคนจะสามารถทำวัตถุดิบพรีเมียมออกมาได้ดีขนาดไหนนะ
แต่ละสัปดาห์คอนเซปต์ก็ต้องมีด้วยต้องทำตามคอนเซปต์นะฮะ
และวันนี้ค่ะคอนเซปต์ที่ทั้งสองทีมจะต้องรังสรรค์มาเป็นเมนูที่ดีก็คือ สวรรค์ของคนรักเนื้อ
ทั้งสองทีมมีเวลา 45 นาทีนะฮะเชฟห้ามปรุงห้ามชิมเด็ดขาดนะฮะผู้แข่งขันต้องเป็นคนชิมเองปรุงเองเท่านั้นเอาตอนนี้พร้อมไหมครับ
ครับผม
พร้อมไหมคะเชฟส้มพร้อมไหม
พร้อมมาก
ถ้าพร้อมแล้วได้เวลาท้าอร่อย
สื่อสารกันหน่อยสื่อสารกันหน่อยว่าจะทำอะไรยังไง
สาธิตให้ดูก่อนว่าเราจะสไลด์ประมาณไหนนะคะ โซนนี้เราก็คือเราตัดออกเลย ดูลายเนื้อนะคะถ้าสมมติว่ามันมาเอียงแบบนี้สไลด์ยาวปึ๊บตัดมาแบบนี้เลย เอียง
สาธิตนี่แหละมาทำ
เนื้อมาวางชิ้นหนึ่ง
สาธิตนิดหน่อยไม่ได้สาธิตทั้งชิ้น
เร็วขนาดนั้นเลยเพิ่งจะผ่านไปนาทีกว่า
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นการโรยเกลือไหมคะ
เฮ้ยหมั่นไส้ตรงท่าโรยเกลือนี่แหละ
เห็นท่าโรยเกลือผมไหมปีเตอร์
โหเห็นพี่แต่พอเห็นแล้วอะกลัวเป็นโรคไตเลยวะ
อีกหน่อยโรยเข้าไปสองข้างเลยลูกแล้วก็พอกลับอีกข้างหนึ่งก็พริกไทย
ยากไหมครับปีเตอร์ในการสไลด์เนื้อฝั่งนี้ทำอะไรครับเชฟแป้งกับปีเตอร์ครับ
ตอนนี้กำลังสอนน้องแล่เนื้ออยู่
และเมนูจะทำเป็นอะไรอ่ะ
จะทำเป็นแนวทาทากินะคะ
ทาทากิ
ใช่ทาทากิแล้วก็จะทำเป็นออกแนวทาท่า อะไรประมาณนี้
ยากไหมครับปีเตอร์ในการสไลด์เนื้อ
จริงๆผมว่าถ้าเป็นเนื้ออื่นน่าจะยากนะแต่อันนี้มันเหมือนเราปัดเนยแบบเราหั่นเนยอยู่นะเพราะว่ามันนุ่มมากครับ
แล้วฝั่งนู้นล่ะครับคุณเฟิร์น
มาถึงฝั่งนี้ดีกว่าเมื่อกี้นี้เขาแอบส่งเสียงไปบอกแล้วฝั่งนู้นโม้ฝั่งนู้นเขาโม้ไงบ้างเล่าให้ฟังสิ
เราโม้กว่า
เราโม้กว่าเนี่ยท่าโรยเกลือเราโม้มากเลยเนี่ยไหนขอดูท่าโรยเกลือหน่อยสิ
เห็นไหมเห็นไหมสอนแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
ถามบอสดีกว่าวันนี้วัตถุดิบที่เราได้ที่จะต้องแข่งขันเป็นเนื้อรู้สึกไงบ้าง
ได้วัตถุดิบหลักเป็นเนื้อนะครับก็รู้สึกว่า เข้าทางเลยครับเพราะว่าเป็นสายเนื้ออยู่แล้วชอบกินเนื้อนะครับ
ถามเชฟส้มดีกว่าเมนูที่เราจะทำในวันนี้เป็นแนวไหน
วันนี้ของเราจะเป็นฝรั่งผสมจีนไม่ใช่ผสมญี่ปุ่น
ก็เป็นแบบว่า twist
ใช่
เป็นแบบว่า western ผสมกับว่า Japanese
ใช่
โอ้โหแสดงว่าวัตถุดิบที่ดีวัตถุดิบที่พรีเมียมเนี่ยหลายๆอย่างอย่างเนื้อที่เราได้มาเป็นเนื้อวากิวก็คือไม่จำเป็นต้องไปปรุงอะไรเขาเยอะ
เนื้อเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ไม่จำเป็นต้องปรุงเยอะเลยนิดเดียวเนี่ยก็จะมีความอร่อยเขาจะมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ววันนี้เนี่ย ขึ้นอยู่กับฝีมือน้องบอสในการที่จะ grill เนื้อและถ้าเขา grill ดีเนื้อจะเลิศเลย
นี่จะเริ่มยังจะเริ่มยัง
เกือบจะยังไม่เริ่ม
45 นาทีทันไหม
ทัน
เพราะตอนนี้ผ่านไป5 นาทีแล้วนะ
สบายมาก
เริ่มเลยมา
สบายมาก
ในเรื่องของให้น้องทำซอสออกมาค่ะ
คณะกรรมการครับผมสองฝั่งวันนี้ฝั่งไหนได้เปรียบฮะระหว่างเชฟจาก V School เนี่ยที่เขาแบบ expert ในเรื่องของการทำอาหารญี่ปุ่นและฟิวชั่นส่วนเชฟส้มเนี่ยเป็นอาหารอินเดียใช่ไหมที่เขาถนัด
อินเดียอะไรแล้วอาหารแบบ
อาหารไทยจีน
Japanese twist กับ western
เวลาพูดเรื่องได้เปรียบเรื่องหน้าตามั่งได้ไหม เรื่องฝีมือเราอะฝีมือเราให้ฝั่งนู้น
ไม่ได้สิวันนี้เราต้องฝีมือด้วย
เหรอ
เชฟส้มจากที่ฟัง concept ของทั้งสองทีม
เฮียทรงว่าทีมไหนได้เปรียบ
ผมว่าเนื้อเนี่ยทำอะไรก็อร่อย นะแต่อยู่ที่ว่าตรงกับ concept ที่ทางรายการให้ไว้เปล่าคือ
สวรรค์
ของคนรักเนื้อ ตรงนี้นะคือสิ่งสำคัญที่คุณต้อง เก็บไว้เลยนะ ในการตัดสินใจของพวกเราแล้วก็ตัดสินของเราเนี่ยอันนี้คือ point หนึ่งที่เราจะต้องเอามาตัดสินเลยครับ
ค่ะแล้วถ้าเจ้าที่เฮียสงฟังจาก concept ฝั่งนู้นเนี่ยจะออกเป็นแนวญี่ปุ่นแบบว่า
เนื้อดิบ
เขาเรียกว่าอะไรนะตาตากิ
เป็นเนื้อดิบ
เป็นเนื้อดิบเป็นยูเกะ
มียูเกะแล้วก็ตาทากิ
อ่ะแต่ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าเอาญี่ปุ่นมาผสมผสานกับฝรั่งมีความมีซอสที่เป็น western เฮียสงมีความคิดเห็นว่าไง
ถ้าสำหรับใครที่เคยทานเนื้อ ก็อาจจะโอนเอ็นไปทางของคุณบอสนะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่เคยกินเนื้อดิบเนี่ย ของคุณปีเตอร์น่าสนใจ
พี่ส้มมีแบบสูตรในการแบบเช็คเนื้อไหมถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ดูเวลาอะไรเงี้ยเราดูยังไงได้บ้าง
ดูเลือดดูเลือดมันออกมา
ตอนนี้นะคะเวลาผ่านไปแล้ว10 นาทีนะคะ
10 นาที ฝั่งนี้เพิ่งสไลด์เนื้อเสร็จเองฮะ
จริงเหรอฝั่งนี้เอาเนื้อลงกระทะแล้วนะ
ไม่แต่งานเขางานละเอียดงานประณีตเขาก็สไลด์เส้นบางมาก
หอมมาก
อันนี้ต่อไปทำอะไรครับคุณปีเตอร์
ทำซอสครับ
ซอสนี่เป็นแบบคิดขึ้นมาเองเลยใช่ไหมฮะปีเตอร์
ใช่ครับคิดมาจากบ้านแล้วครับ
บอสหอมมาก
อ้าวปกติครับ
ไม่น่าเชื่อว่าบอสจะเนื้อหอม คุณปีเตอร์ คุณบอสมีอะไรอยากจะถามคุณ
มาเลยครับ
คุณได้กลิ่นเนื้อของผมอะครับ ความหอมมันโชยไปทาง
กลิ่นไหม้เหรอฮะ
ทำไมคุณพูดแบบนั้นนะ
คุณยังไม่เห็นเลย คุณมาดูก่อนว่าสีมันเริ่มไหม้แล้ว
กลิ่นเนื้อผมหอมครับ ไม่ได้ไหม้
หอมเท่าแก้มผมปะล่ะ
เดี๋ยวจับเนื้อลงนี่นะคะ เดี๋ยววัดขนาดได้อยู่ จี่ข้างนับในใจ10 วิ
1 2
ในใจ10 วิแล้วก็ค่อยกลับค่ะ เพราะว่าเราจะเอาเป็นมีเดียมแร
เฮ้ย ฝั่งนี้เขาก็ grill เนื้อเหมือนกันน่ะ
จริงเหรอหูยวันนี้เราได้กินแบบเต็มที่เลย
6 ลูก
ไม่
6 ลูก
อะไรคะน่าอะไรคะ
มะกอกเขียวค่ะ
มะกอกเขียวใส่ลงไปด้วย
ค่ะใส่ไป 6 ลูก
แล้วก็พริกไทยหน่อย
ลูกโอ้โหนี่ก็จะมีความเป็นแบบฝรั่งมากเลยนะใส่มะกอกด้วยอ่ะ
ใส่มะกอกลูก
ต่อไปอะไรคะน่ะเชฟ
มะกอกดำค่ะ
อ๋อใส่ทั้งมะกอกเขียวมะกอกดำเลย
ให้มัน balance กัน
แสดงว่าตัวซอสที่ได้อะเชฟส้มมันจะมีความเป็นเพสโต้ใช่ไหม
มันคือ pesto sauce
มันคือเพสโต้ใช่ไหม
แต่ว่าเราก็เปลี่ยนวัตถุดิบบ้างเพิ่มบ้างถั่วเนี่ยจริงๆไม่ต้องหมด
ไม่ต้องหมดอ่ะน้ำมันนี่ต้องใส่น้ำมันมะกอกใช่ไหม
ใช้น้ำมันมะกอกเป็น extra virgin นะต้องใส่โอเค
เอาเลยเอาชิม
เหมือนน้ำจิ้ม
เชฟให้พี่บอสอาจจะช่วยอ่ะพี่บอสทำนะ
เป็นไงฮะชิมแล้วเป็นไงขาดอะไร
มันหวาน
ค่ะมันหวาน
น้ำผึ้งโดด
ค่ะน้ำผึ้งโดดเนาะเดี๋ยวใส่โชยุใส่เกลือ
นี่อยู่ที่รสปากเราแล้ว
นี่ผมชิมได้เลยครับ
เอาชิมได้เลยลูกหนูลองชิม
รสชาติมันควรจะเป็นไงเชฟบอกพี่บอสได้นะ
มันต้องแบบมี basil นำแล้วก็มันหน่อยนึง
มันแบบ
มันถั่วแล้วก็
ได้ไหม
เปรี้ยวของเราไม่ได้ใส่มะนาวเราใส่นี่แทนมันอาจจะเปรี้ยวไม่เหมือนมะนาวแต่ว่า
เปรี้ยวยังไม่พุ่ง
ต้องอร่อยอ่ะเอาเปรี้ยวไม่พุ่งมากแต่มัน
เฮ้ย คุณตกใจ